เตะเร็วเตะเตะ เอาวางไว้วางไว้เดี๋ยวแม่เตะให้ดู วางไว้ จีน่าวางไว้ลูก มาเดี๋ยวแม่เตะให้ดูมา <laughs> นี่มันกอดแน่นเลยวะว้าย ว้ายมันกอดลูกบอลแน่นเลยวะ แม่เตะไม่ได้เลยวะ อ้ายอ้ายเตะไม่ได้เลย อ้ายอ้ายอ้ายมันเกาะลูกบอลแน่นเลย ว้าย ว้าย ได้แล้วแย่งได้แล้ว เตะ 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 <laughs> ไปแล้ว เหนื่อยไหมลูกเหนื่อยปะ เอาเลยเข้ามาในนี้อีกอะ ไปหยิบออกไปลูกหยิบออกไป ไปเร็ว ออกไปเร็วหยิบออกไปเร็ว นั่นนั่นเอาตัวเข้าไปในโต๊ะอีกเอามาออกมาออกมาเอาตัวออกมา